ASUNGHA-Review คำถามประกันสังคม ส่งมาตรา สามสิบสาม มา ยี่สิบ ปีนะครับ เปลี่ยนมาเป็นมาตรา สามสิบเก้า ส่งมา สิบ เดือน จะได้รับบำนาญชราภาพไหมครับ มาดูคำถามกันนะครับ มาตรา สามสิบสาม มา ยี่สิบ ปี เปลี่ยนมาเป็นมาตรา สามสิบเก้า มา สิบ เดือน จะได้บำนาญชราภาพไหมครับ ตอบได้เลยว่าได้รับบำนาญชราภาพแน่นอนนะครับ เพราะว่าส่งมาเกิน สิบห้า ปีนะครับ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแล้วนะครับ ได้รับบำนาญชราภาพแน่นอน คือมาตรา สามสิบสาม กับมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยนะครับ ใช้หลักการคำนวณเงินบำนาญเดียวกันเลยนะครับ แต่แค่ว่าฐานเงินสมทบมันจะแตกต่างกัน มาตรา สามสิบสาม ใช้ฐานเงินสมทบนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลิมิตสูงสุดคือไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อให้คุณเงินเดือน สองแสน เงินเดือน สามแสน นะครับ ก็ใช้ฐานในการสมทบแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็คือ เจ็ด เอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าต่อให้คุณงูคนคุณเงินเดือนเป็นแสนเป็นล้านน่ะ เขาจะหักประกันสังคมคุณสูงสุดแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วนมาตรา สามสิบเก้า ใช้ฐานเงินสมทบเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือ สี่พันแปดร้อย บาท นะครับ เป็นฐานเงินสมทบที่ใช้คำนวณ เพราะฉะนั้นมาตราสองมาตรานี้ใช้กระบอกในการนับนะครับ เงินบำนาญเงินบำเหน็จเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าคุณย้ายจากมาตรา สามสิบสาม มามาตรา สามสิบเก้า เขาจะเริ่มนับใหม่ เขาไม่ได้เริ่มนับใหม่นะครับ เขาก็นับต่อกันเลยนะครับ นับจำนวนต่อเดือนต่อกันเลย แต่เวลาในส่วนของการคำนวณเงินบำนาญเนี่ยนะครับ เงินบำนาญมันจะมีการคำนวณคือนะ จะได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ เงินบำนาญเขาจะเอา หกสิบ เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนคุณสิ้นสุดลงอ่ะนะครับ มาบวกกันนะ เอาทั้งหก หกสิบ เดือนเลยมาบวกกันนะครับ แล้วหารด้วย หกสิบ จะเป็น หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ ซึ่งด้วยการเอาฐานพวกนี้มาคำนวณนะครับ ถ้าใครส่งประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า ในช่วงอยู่ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายพอดิบพอดีนะครับ เขาก็จะเอาไอ้ตัวไอ้ สี่พันแปดร้อย เนี่ย ไปอยู่ในนั้นด้วยนะครับ เพราะว่าเวลามันบวกเนี่ยมันบวกด้วยฐานเงินสมทบนะ เอามาบวกบวกบวกกันนะครับ ซึ่ง สี่พันแปดร้อย ถ้ามันอยู่ในช่วงรอยต่อระหว่าง ห้า ปีสุดท้ายเนี่ยนะครับ มันก็ถูกนำไปบวกกันด้วย ซึ่งจำนวน สี่พันแปดร้อย เนี่ยมันน้อยไงพอมันน้อยกันมันมาบวกกันและหารเป็นค่าเฉลี่ย มันก็ทำให้ค่าเฉลี่ยของเงินสมทบ คุณน้อยลง เป็นผลทำให้เวลาเอาไปคำนวณบำนาญเนี่ย มันก็จะทำให้บำนาญน้อยลงไปด้วยนะ บางท่านก็อาจจะซีเรียสเรื่องนี้ เพราะนั้นก็ระมัดระวัง แต่ทุกมาตรามีข้อดีหมดเลยนะ ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่ง ผมไม่ได้บอกว่ามาตรา สามสิบเก้า ไม่ดีนะ แต่ถ้าเกิดโฟกัสที่ส่วนของบำนาญเนี่ย มาตรา สามสิบเก้า เนี่ย ต้องระมัดระวังในช่วงใกล้ๆจะบั้นปลายอ่ะ ใกล้ๆจะอายุ ห้าสิบห้า อย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้หน่อย ถ้าเกิดโฟกัสอยากได้บำนาญสูงๆเยอะๆ แต่ถ้าใคร ส่งประกันสังคมมาตราสามสิบเก้านะครับอยากได้สิทธิประโยชน์ไอ้เจ็ด หัวข้อหลักอะนะครับ ไอ้เจ็ด เออไม่ใช่เจ็ด หกสิทธิประโยชน์หลักนะครับ คุณก็ตามสบายเลยเพราะมาตราสามสิบเก้าไม่มีการจำกัดนะครับระยะเวลาการส่งมันไม่มีนะเพราะนั้นมันก็ส่งได้เรื่อยๆนะ มันแค่มันมีเงื่อนไขตรงที่ไอ การจะเข้ามาตราสามสิบเก้าได้คุณต้องเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามมาครบสิบสองเดือนนะครับแล้วก็ออกจาก งานนะครับ เข้ามาตราสามสิบเก้าภายในหกเดือนแค่นั้นเองเพราะนั้นเปลี่ยนได้ไม่ต้องกลัวมันนับต่อกันนะครับก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับสามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับหนึ่งหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสองให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับสามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับหนึ่งการสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาดสองโฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับสามบอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยหนึ่งสองหนึ่งสามได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับสามหัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคน ดูดีนะครับ เป็นมาดนักธุรกิจนะครับ เป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นสาวสวยนะครับ แล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับ ให้เราหลงรักนะครับ เมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับ หลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับ ฝันสลาย เงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับ ส่วน คู่ดีลนะครับ ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะ ทิปเทคนิคนะครับ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพ อย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับ ถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับ ไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับ เพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ สอง ห้ามโอนคืนเองนะ เพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับ โทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้ แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะ เป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับ เพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละ และบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับ ให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับ ธนาคารจะจัดการเอง แค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ โทรศัพท์ได้เลยนะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่า เอ่อ สิ่งที่ ดูแล้วนะครับ ไม่น่าพึงพอใจ ไม่น่าไว้ใจนะครับ โทรได้เลย